สวัสดีค่ะ
โอเคสวัสดีครับ
ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ อยู่กับคุณหมอทวีด้วยนะคะ คุณหมอทวีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่านะคะ ก็วันนี้นะคะมาอัปเดตเนาะเคสของคุณหมอทวีเองนะคะ เคสนี้กี่เดือนแล้วคะคุณหมอคะ
ก็หกเดือนพอดีเลยนะครับอ่า
หกเดือนแล้วนะคะ
อ่า
ไวมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้คุณหมออธิบายปัญหาเดิมของคนไข้เคสนี้นิดนึงดีกว่า
ก็ ครับ ของน้องคือตอนก่อนหน้าเนี้ยเรามีปัญหาว่า อ่ามันจะดูเอียงเห็นไหมครับดูเอียงนิดนึงเนาะแล้วก็เหมือนกระดูกด้านขวาจะใหญ่แล้วก็
ค่ะ
ดูสันไม่ค่อยไม่ค่อยเอ่อดูดูกว้างเนาะอ่าน้องอยากจะให้ดูสันเรียวขึ้นแล้วก็ตรงหัวตาเนี่ยค่อนข้างจะ คือน้องเป็นคนที่มีค่อนข้างค่อนข้างจมูกจริงๆค่อนข้างสวยแล้วเพียงแต่ว่าความความเอ่อความโด่งของจมูกสันจมูกเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะนะก็เลยอยากจะให้เพิ่มเยอะๆอ่า
ถ้ามองด้านข้างจะเห็นชัดเลยว่าสันไม่ไม่ค่อยมีเนาะอ่ะเดี๋ยวเลื่อนด้านข้างให้นิดนึงนะ
ด้านนี้อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ใช่
ได้
คะ เทียบมุมนี้ให้ดูกันเนาะ
อ่าประมาณนี้อันนี้เนาะ
อ่า
ช่วงนี้
อย่างที่คุณหมอบอกเลย
ช่วงนี้จะค่อนข้างต่ำเลยทีเดียว อ่าถ้าโดยโดยรวมของหน้าน้องก็จะเป็นออกโครงเป็นลูกครึ่งประมาณหนึ่งอยู่แล้วเนาะทีนี้ก็จะมีเรื่องตรงเนี้ยตรงอื่นโดยโดยรวมเนี้ยดูดีอยู่แล้ว
อืม
อืม เหมือนเป็นสรีระปกติของผู้ชายด้วยไหมคะคุณหมอที่โหนกคิ้วจะสูงอะไรเงี้ยแต่สันดั้งไม่ค่อยมีอะไรเงี้ยใช่ไหม
อ่าโนโน ก็มันก็แล้วแต่คนนะบางคนก็สันเยอะอยู่บางคนก็สันไม่ได้เยอะมากครับแล้วแต่คนอ่า
อืม อ่า นี่นะคะ อันนี้คุณหมอก็ปรับแก้นะคะ อุ้ยสวยมากๆเลย นี่นะคะ จะเห็นว่าปัญหานะคะที่มีความเว้าลึกเกินไปเนี่ย ตอนนี้ก็ถูกแก้ไขแล้วเนาะคุณหมอเนาะ ก็ออกมา
อ่า
smooth มากขึ้นนะคะ
ต้องให้รับกับตัวคิ้วเนาะตัวคิ้วตัวโครงหน้าโดยรวมด้วยอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็ทรงที่ได้เนี่ยโด่งอย่างพอดีนะคะ รับกับรูปหน้าโดยรวมเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ถามพี่ดิวดีกว่า เป็นยังไงบ้างคะ หกเดือนแล้ว
ครับไม่มีไม่มีอะไรผิดปกติเลยพอใจมากครับแล้วก็เพื่อนก็ทักบอกว่าเทรนธรรมชาติบางคนไม่ได้เจอกันนานเขาก็บอกอ้าวทำจมูกมาเหรอไปบอกเขาเขาก็บอกไม่เขาไม่รู้ถ้าไม่บอกประมาณนี้
นี่
<laughs> งงเหมือนกัน
คือมันดูเป็นธรรมชาติดูเป็นจมูกเราเลยเนอะไม่ปลอมไม่โป๊ะจนเกินไปนะคะ
ใช่
แล้วเรื่องทรงล่ะคะ ทำไปแล้วเป็นไงบ้างสวยถูกใจไหมเอ่ย
สวยถูกใจครับตอนแรกคิดว่าอาจจะตรงปลายปรึกษาคุณหมออยู่คิดว่ามันจะเอ้ยจะลงอีกไหมคุณหมอเออพอมันลงแล้วก็โอเคเลยครับชอบมากเลย
อืม ก็ททีแรกช่วงแรกๆเราก็จะพยายามลองให้มันสูงขึ้นเนาะแล้วก็จะดูพุ่งหน่อยพอมัน
ครับ
ค่ะ
เข้าที่อย่างนี้ครับสักหกเดือนมันก็จะดูโอเคละ
มันจะมีการรัดแกนมีการยุบตัวใช่ไหมคุณหมอ
อ่ามันจะมีเข้ายุบตัวอีกส่วนหนึ่ง
ใช่ครับ
อ่านี่นะคะ เรียกได้ว่าหน้าเปลี่ยนเลยโนเคสนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
หล่อขึ้นเลยนะคะ ใครนะคะ อยากมีจมูกหล่อๆ จมูกสวยๆนะคะ ทักหาแอดมินได้เลยนะคะ อย่างที่เราบอกเลยนะคะ ว่ามีตั้งแต่เทคนิคโค้ดเนาะ
ค่ะ
ยันโอเพ่นเลยนะคะ
ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่นะคะสามารถทักสอบถามแอดมินได้นะคะ
ใช่ค่ะ ก็ดูแลโดยคุณหมอทวีเนาะเคสนี้นะคะ เคสนี้ยากไหมคะคุณหมอ
ค่ะ
ก็ไม่ไม่ยากเท่าไหร่นะครับอืมก็มีปัญหาเรื่องเอียงนิดหน่อยของตรงบริเวณตัวกระดูกจมูกครับ
ให้คุณหมอให้ความรู้นิดนึงค่ะว่าการออกแบบในทรงจมูกของผู้หญิงและทรงจมูกของผู้ชายเนาะมันมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนยังไงคะคุณหมอ
ก็ของคือก็จะค่อนข้างแตกต่างเลยนะครับก็เริ่มตั้งแต่ตรงสันนะของผู้ชายก็จะเริ่มค่อนข้างสูงหน่อยใกล้ๆหัวคิ้วเลยในบางคนได้อย่างเงี้ยครับแต่ของผู้หญิงก็จะต่ำลงมาหน่อยนะอ่าแต่เทรนด์ผู้หญิงเดี๋ยวนี้ก็อาจจะชอบแบบเป็นโด่งฝรั่งก็อาจจะเริ่มเหมือนผู้ชายมากขึ้นอะไรอย่างนี้
อืม อ่า ก็เป็นที่ความชอบอีกใช่ไหมคะ
อ่าอันนี้ก็เป็นความชอบแล้วก็ของผู้หญิงก็จะมี slope หน่อยๆนึง ถ้ามองจากด้านข้างเนาะแต่ของผู้ชายก็จะค่อนข้างตรงๆเลยหรืออาจจะต้องมีฮัมนิดหน่อยนะ
นะคะก็
อ่าส่วนปลายก็ ก็คือไม่งุ้มแล้วก็ให้ดูแบบเชิดนิดๆนะจะดูเด็กขึ้นนะครับอืม
นี่นะคะก็เป็นเทคนิคนะคะในการออกแบบทรงจมูกของคุณหมอทวีนะคะก็ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มๆนะคะหรือว่าสาวๆก็สามารถมาปรึกษาได้นะคะก็วันนี้ก็มาให้ดูกันเนาะเดี๋ยวให้ดูอีกข้างหนึ่งนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
อัปเดตจมูกให้ดูกันหกเดือนแล้วนะคะสวยมากๆเลยนะคะ
ทรงก็รับกับใบหน้าเลยเนาะ
ใช่ สวยถูกใจเนาะพี่ดิวเนาะ
ครับถูกใจมากครับ
ใครเจอก็ทักเนาะหล่อขึ้นด้วยมาคลินิกทีไรหล่อขึ้นยิ่งรัดแกนยิ่งหล่อขึ้นนะคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
ถูกครับ
แล้วการดูแลตัวเองล่ะคะพี่ดิวยากไหม
ง่ายมากครับก็ทำตอนช่วงแรกทำแผลอาจจะมีติดติดขัดขัดหน่อยเจ็บหน่อยนิดนึงทนหน่อยแต่แบบแค่ผ่านสามเดือนแรกไปก็โอเคแล้วครับ สบาย
อันนี้พี่ดิวเป็นเคสเสริมใหม่ครั้งแรกวะคะ
ครั้งแรกเลยครับ
อ่าครั้งแรกไม่ได้น่ากลัวเนอะคุณผู้ชายก็สามารถทำได้นะคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ก็ มาช่วงช่วงแรกก็จะมีการทำแผลหน่อยนิดนึงเนอะก็ต้องดูแลตัวเองนิดนึงนะคะแต่พอหลังจากตัดไหมไปแล้วก็สบายแล้วเนอะ
ใช่ ได้ครับ
นะคะวันนี้ก็มาให้ดูกันนะคะกับคุณหมอทวีด้วยนะคะคุณหมอทวีก็เข้าเคสกับเราด้วยนะคะยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งคุณหมอทวีนะคะแล้วก็พี่ดิวมากๆเลยนะคะที่มาไลฟ์สดกันนะคะเดี๋ยวก่อนจากกันนะคะให้พี่ดิวฝากทิ้งท้ายนิดนึงค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนาะหรือหนุ่มๆคนไหนนะคะผู้ชายอยากหล่ออยาก
อืม
มั่นใจมากขึ้นเนาะแนะนำหน่อยค่ะพี่ดิวค่ะ
ได้ครับก็ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับผมผมเองก็เป็นผู้ชายนะไม่คิดว่าจะมาเสริมเสริมจมูกเหมือนกันแต่ว่าลองเสริมโหงวเฮ้งตัวเองดูเนาะใครอยาก ดูดีขึ้นหรืออยากสร้างความมั่นใจมากขึ้นก็คลินิกธีราธรคลินิกเลยครับผมคุณหมอทวีได้เลยครับปรึกษาได้เลยครับผม
นี่นะคะก็คุณหมอก็มาเช็คเองด้วยเนอะวันนี้ก็มาเช็คแผลใช่ไหมคุณหมอ
อืมครับก็เราเราก็ follow up ทีทีเลยนะอืม
นี่นะคะไม่ว่าจะเป็นตอนตัดไหมใช่ไหมคุณหมอหนึ่งเดือนสามเดือนเนาะ
การตัดไหมหลังตัดไหม
อันนี้หกเดือนนะคะก็ยัง
หกเดือน
follow กันอยู่เลยนะคะเรียกได้ว่าอยู่ใกล้ชิดกันไม่ทิ้งไปไหนนะคะใครมีข้อกังวลใจก็สามารถทักไลน์หาได้ตลอดเลยนะคะยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งพี่ดิวนะคะแล้วก็คุณหมอทวีมากๆนะคะวันนี้แอดมินขออนุญาตลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าสวัสดีค่ะ
ใช่ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ